สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชม OLONZA Channel อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเดินตลาดกันครับผม ที่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ก็จะสวยสดงดงามขนาดไหนและก็จะน่าเดินขนาดไหนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะครับผมที่ทุกท่านอาจจะดูกันมาแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ถือโอกาสมาเดินตลาดกันได้เลยนะครับ ไปกันเลย เนี่ยครับ ตลาดสามชุกนะครับผมที่ว่าการอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม จะเจอพระบรม รูปฉายาลักษณ์ ฉายาเป็นพระบรมรูป ของ ท่าน รัชกาลที่5ทำไมผมตะกุกตะกักมากวันนี้ องค์ปู่ปิยะนะครับผม ซึ่งก็แล้วแต่ใครจะนับถือกันว่านไปนะครับผมแต่จริงๆก็คือของ รัชกาลที่5เราดีๆนี่เองนะครับผม ในอำเภอนี้ก็จะมีตลาดล้อมรอบนะเนี่ยเดี๋ยวผมแพนเข้าไปดู นะครับ โซนนี้เลยนะโซนตรงนี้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 มาตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูเนี่ยตลาดสามชุกอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะก็จะมี ที่จอดรถด้านในนะครับผมเนี่ยโอเค อันนี้ผมพาเข้าด้านหน้านะ ก็จะมีแบบนี้มีที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปเช็คอินเลยตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวผมผ่านตรงนี้ไปได้ไง ซึม นี่ครับผม สามชุก100 ปีมันคืออะไรหมวก <laughs> หมวก เป็นเสาทำให้รู้ว่าตรงนี้เป็นตลาดนะครับผมก็เก๋ๆอยู่ตอนมาแรกๆมันจะเด่นมากนะ นี่ตลาดสามชุกอุ้ยผม มีไปรษณีย์ด้วยนะตรงนี้นะครับนี่ไปรษณีย์หนังสือไขเวลาเดี๋ยวผมว่าพาไปดูตู้ไปรษณีย์โบราณมากนะ นี่ฮะเป็นตัวหนังสือที่ยังเป็น ตัวหนังสือไทยเลยนะหนังสือเวลาไข9กท6 M PM นะครับ AM PM 10กท10 MM 2รท2 PM ใครรู้นี่ คอมเมนต์มาฝากด้วยนะครับว่ามันความหมายคืออะไรยังไงแต่ที่แน่ๆก็คือ ไอโซนนี้น่าจะเป็นระยะเวลาเปิดปิดนะครับหนังสือที่ต้องออกมานี้ แต่ก็ข้างล่างนี้เป็นตราครุฑเลยนะครับ โอเค โมเดลจากลอนดอนเลยนะตอนนี้ ตลาดสามชุกนะครับผมโอเคเข้าไปเลยครับผม ในช่วงที่ เป็นโรคระบาดของโควิดนี้ก็จะมีจุดคัดกรองนะมี เจ้าหน้าที่นะครับผมเจ้าหน้าที่ นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็จะมามีฉีดเขาฉีดนะครับนี่มีแอลกอฮอล์ฉีดให้นะครับ แล้วก็เราก็เดินผ่านเข้ามาได้เลยนะครับ เราจะเดินทะลุมานะครับผมนี่ ทะลุผ่านมาก็จะเป็นตลาด จิตเจ้าเก่าแม่กิมลังน้ำพริกสามชุกนี่ถ้าใคร มานี่ผมแนะนำร้านนี้เลยนะเพราะว่าเป็นที่ซื้อน้ำพริก ที่โบราณมากแล้วก็ใคร เป็นที่ชื่นชอบ มากแล้วก็อร่อยมากนะครับผม น้ำพริกตรงนี้ฮะ เป็นร้านเจ้าเก่าที่ ใครมาสามชุกต้องฝากซื้อกันตลอดเลยนะครับผมของแม่กิมลัง นี่เป็นน้ำพริก มีหลายตระกูลมากนะน้ำพริกตาดงตาแดงน้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องไม่มีน้ำพริกน้ำพริกตระกูลน้ำพริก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 เลย น้ำพริกนรกกุ้งนรกแมงดานี่ฮะนรก ใครจะไปนรกก็เชิญนะครับผมนี่ แล้วก็ ตรงนี้เป็นจุดสนใจนะผมว่าถ้าใครดูคลิปนี้นะถ้าอยู่ในโซนไหน คือคุณมีสินค้าที่เป็น เอกลักษณ์ประจำ ตำบลหมู่บ้านของคุณก็ ทำให้ได้แบบนี้ครับผม ซึ่งคนมาแล้วก็จะไป สามารถช็อปได้ซื้อได้นะครับเป็นของฝากของขวัญนะครับ สองข้างทางเป็นตึกไม้เก่าๆเลยนะเนี่ย เป็นตลาดที่เขายังทรงคงไว้ซึ่ง นี่ฮะทรงไว้ซึ่ง โครงสร้างเก่าๆเลยนะครับผม เมื่อ หลายปีก่อนนะมี โลตัสจะมาเปิดที่นี่เขาก็พากัน รณรงค์อยู่แต่ทีนี้ก็สู้ ไม่ได้ก็คือโลตัสเปิดแล้วแต่นี้ที่ตลาดก็ยังคงคึกคักอยู่นะครับ โอเคมีอีกร้านหนึ่งนะถ้าเรามากินก๋วยเตี๋ยวนี่ฮะร้านนี้เลยนะครับผม เจ๊กอ้าวบะหมี่เกี๊ยวนะครับ สามารถ เข้าไปด้านนั่งด้านในนะแล้วจะมองเห็นแม่น้ำท่าจีนเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับผม นี่ฮะถ้า เราเดินมานี่นะครับผมก็จะมีโซนที่ได้นั่งได้ด้านในนะ ตรงนี้ ผมไปดูว่าจะมีที่นั่งไหม โหคนเยอะมากนะครับผมเต็มมาก นี่ฮะสุดท้ายก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับสามารถมองเห็นเลย ด้านหลังของร้านสุดเลยนะถ้าคุณมีโอกาสมานะครับผม แนะนำเลยนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันครับ ถัดจากนั้นมาผมจะให้ดูตรงนี้นะนี่ฮะ บ้านขุนจำนง จินารักษ์นะครับผมบ้านเลขที่73หมู่2ตรงนี้เป็นบ้านเก่าแก่เลยนะครับผมของบ้าน เจ้าขุนมูลนายเลยนะ ซึ่งเขาทำไว้เป็น พิพิธภัณฑ์เลยนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูสักหน่อยนึงไม่รู้จะถอดรองเท้าหรือเปล่า กรุณาถอดรองเท้าเดี๋ยวสักครู่นะครับผม จุดที่นี้ผมก็บอกให้ถอดรองเท้าก่อนนะบ้านนี้รับน้ำหนักได้30คนก็คือ ค่อยๆทยอยเข้านะครับผมมีข่าวสารมากมายเลยที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เขาได้ประมวลไว้ ในหลายๆปีมาแล้วเป็นระยะระยะนะครับผมตั้งแต่ปีอันนี้เป็นข่าวสั้นปี52นะ ถอดรองเท้าเสร็จแล้วเข้าไปข้างในนะครับผมนี่ โอ้ยเป็นโมเดลตลาดเก่านะ นี่ฮะ อุ้ยไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่ โมเดลร้านตลาดเก่าเลยนะ นี่ทางเข้าตรงนี้นะครับนี่ที่เราเข้าตรงนี้ ตรงนี้ที่เราเข้ามาตรงนี้นี่ผมเราอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้แล้วผมแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ แล้วบ้านขุนจำนงอยู่ตรงนี้นะครับผมเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นี่ฮะตรงนี้เบอร์นี้นะครับผม ตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงนี้นี่ โอเค งั้นเรามาดูสถานที่จริงกัน ผมวนซ้ายก่อนนะ โอ้โห มีภาพเก่าโบราณมากนะครับผมให้ทุกคนได้ศึกษาได้ มาดูกันนะครับ ความเป็นไปเป็นมา ภาพเขียนนี่สวยจังเลย นี่ฮะ ร้านขายของชำป้านาก็มีอุดมโชคโรงแรมอุดมโชค โอ้ยมีเหมือนกับว่าเป็นประมวลว่าร้านเก่าๆนะที่ เป็นตลาดเก่านะครับอยู่ประมาณนี้เลยนะครับสวยงาม บ้านไม้ทั้งหลังเลยนะอันนี้ยังคงสภาพบ้านไม้แต่ทีนี้ ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับผมระหว่างไม้กับพื้นปูน เก่ามาก <laughs> เก่ามากครับผมซึ่งลายแบบนี้ ถ้าไม่ร่ำรวยจริงๆนี้ก็คงจะไม่ได้มีกระเบื้องแบบนี้มาใช้นะครับผม นี่ขอความกรุณาก่อนขึ้นบ้านบนบ้านเราจะขึ้นไหม ยังนะครับผมยัง เจอกระจกใหญ่มากโอ้ตกใจนะครับผม แล้วก็ตู้เย็นโบราณ ห้ามเปิดประตูตู้เย็นนะ โบราณจริงนะครับผมเพิ่งเห็น แล้วก็จะมีภาพวาดภาพ อันนี้เป็นกล่องข้าวคู่หรือเปล่าครับที่หับ ตอนจะใช้ในเนื่องในโอกาสอะไรก็ ผมไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับผมตรงนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์มาแต่ไปเจอ เกวียนที่น่าจะเป็นบรรทุกข้าวสมัยโบราณมากนะ อันนี้เป็นฉลอมข้าวเลยนะ โอ้ถือว่าใหญ่มากนะครับผม คือชาวบ้านเคยเจอก็คงอยู่แค่ครึ่งหนึ่งนะครับแต่นี่ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็แปลกตาดีนะครับ มีโคคู่ด้วยนะครับผม แล้วถัดจากนั้นมาก็จะเป็นข้างบนนะฮะเป็นภาพจิตรกรรมศิลปะภาพเขียนนะครับสีน้ำ ของหลายศิลปินน่าจะเป็นหลายศิลปินนะ แต่ฝีมือใกล้เคียงกันเลยนะครับ นะฮะ ถ้าใครชอบแนวประวัติศาสตร์แนว ย้อนยุคแบบนี้ก็แวะมาชมได้นะครับผมที่บ้านขุนจำนงตรงนี้นะ ผมก็จะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับอยู่ประมาณนี้แล้วก็คุณอาจจะได้รู้ประวัติเลยนะประวัติของสามชุกหรือ ประวัติก็พอรู้แหละแต่ว่าคุณจะได้เห็นความเก่าแก่ความ ที่มันเป็น มีเรื่องราวอารยธรรมเก่าๆ ซึ่งไม่เก่ามากนะ40-50 ปีก่อนเรายัง พอตามได้อยู่นะครับผมโอเค แล้วผมก็จะออกไปละ ไปต่อนะครับ ถัดจากบ้านขุนจำนงมานิดนึงนะครับผมนี่เราจะเจอเนี่ย ที่ว่าการอำเภอสามชุก เก่าเลยนะ ป้ายใหญ่มาก โอ้ตรงนี้เป็นต้นโพเก่านะครับ ซึ่ง ตรงนี้น่าจะเป็นลานกิจกรรมสักอย่างกลายเป็นลานกิจกรรมไปแล้วนะครับผมเมื่อ 5-10 ปี ก่อนที่ผมมานี้ตรงนี้ยังเป็นต้นไม้ให้ร่มเงาอยู่นะ คือ ยังคงแบบ เป็นต้นโพที่ทุกคนมาแล้วมานั่งตรงนี้มาถ่ายรูปอะไรเงี้ยฮะแต่เวลาผ่านไปปีนี้ผมมาแล้วผม รู้สึกสลดมากครับมันกลายเป็น ซากไปแล้วครับผมนี่ ก็คือต้นโพโดนตัดไปนะแล้วก็ ตรงนี้เขาก็ลงแล็กนะเพื่อให้ดูความเงางามของต้นโพไว้ แต่จะอยู่ได้สักกี่ปีนะครับผมแบบนี้นะฮะ โอเคก็ ต้องยอมรับกันไปครับผม ต้นโพเก่ามากนะตรงนี้ แบบนี้ก็มีด้วยนะครับผมตลาดสามชุกมีโอกาสก็มาแวะชมนะครับ นี่ตรงนี้เหมาะเลยนะครับเป็นลานกิจกรรมดีๆเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะฝั่งนี้5 บาทนะครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดตลอดเวลาตรงนี้เป็นม้านั่งนะ โอเคครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมี ว้าวมีรถเบนซ์เก่าคันนึงนะครับผม ให้ได้ชมความ เก็บไว้เป็นที่นักท่องเที่ยวมาชมกันนะครับ น่าจะยังคงใช้ได้อยู่แหละนะ โอเค เดินต่อนะครับ ต๊อกต๊อกไอศครีม ผมเดินอยู่ซอยนี้ได้เป็นซอย2นะคือร้านบ้านโคกแล้วนี่บ้านโคก บ้านโคก บ้านโคกบ้านโคก บ้านโคกบ้านโคกว้าว ไอ้ยาไอ้ยาอุ้ยไอ้หลายจัดร้านนี่สวยมากน่าสนใจมาก ขนมของฝาก35 บาท3อย่าง100น้ำพริกแมงดาน้ำพริกเผาป่าน้ำพริกปลาย่าง เป็ดย่างไก่ย่างเป็ดย่างนะนี่ โอเค ตลาดมีชีวิตพิพิธภัณฑ์ มีชีวาฮะ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวหมู
รีบเดินเถอะนะ
<laughs> สาลี่3รส3กล่อง นี่เสื้อสามชุก ตัวละ100นะใคร อ๋อ เรามีแล้วนะครับมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะ แล้วก็มีร้านจักสาน งานแฮนด์เมด โอเค โอเค เราก็จะออกจากตลาดสามชุกไปนะครับผม ซึ่ง ก็ใครมีโอกาสนะ ก็แวะมาเลยนะครับ ตลาดมีชีวิต สามชุกนะครับผม แม้กระทั่งทางเข้าอีกด้านหนึ่งก็ยังคงเต็มไปด้วยของฝากและของฝากและก็ของฝาก นี่กล้วยนะครับผม กล้วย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 นี่ฮะนี่ ใครมีไอเดียดีๆนี่มาเลยนะครับผม มาดูตลาดสามชุกกันได้เลยนะครับ